ยินดีต้อนรับสู่บริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดครับ ผมโอสุมิตรบุญชัยผู้บรรยายแผนการตลาดในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะรับชมแผนนี้ ผมเชื่อว่าท่านสนใจเรื่องราวของบริษัทอินดีมกรุ๊ปแล้ว และเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเงื่อนไขการจ่ายรายได้ หรือเรียกง่ายๆก็คือแผนการตลาดนั่นเอง ซึ่งเป็นแผนการตลาดแบบเบื้องต้นนะครับ หวังว่าถ้าท่านฟังจนจบชีวิตท่านเปลี่ยนแน่นอน เรามาดูเรื่องราวของบริษัทอินดีมกันครับ บริษัทอินดีมกรุ๊ปวันนี้เปิดขึ้นมาเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งก็ถือว่าท่านเองก็คือระดับต้นสายของระดับประเทศครับ แล้วในอนาคตข้างหน้าบริษัทอินดีมกรุ๊ปก็จะตีตลาดออกไปต่างประเทศแล้วนะครับ ประธานบริษัทของเรานะครับก็คือพี่ก้องอัครรัตน์นิติพล เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็เป็นพิธีกรด้วยเอง แล้วพี่ก้องก็ผลิตรายการหลายรายการด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการเปรี้ยวปาก ซึ่ง on air อยู่ในทีวีบ้านเรานี่แหละครับ พี่ก้องเองเป็นบุคคลที่สัมภาษณ์คนเก่งจากรายการอายุน้อยร้อยล้านมาประมาณ สองพัน กว่าคน มองเห็นโอกาสหลายๆอย่างที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้รับ วันนี้ก็เลยมาโฟกัสที่บริษัทอินดีมกรุ๊ปเพื่ออยากจะเปิดโอกาสให้กับคนไทยเป็นกลุ่มแรกเลย ได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพ และสามารถสร้างรายได้ได้นะครับดังนั้นธุรกิจอินดีมกรุ๊ปวันนี้ กรณีที่ท่านเข้ามาร่วมธุรกิจเราไม่จำเป็นต้องขายของครับ เพียงแค่ใช้สินค้าดีแล้วก็บอกต่อเท่านั้นเอง เราคือเครือข่ายผู้บริโภคนั่นเองครับ บริษัทของบริษัทอินดีมกรุ๊ปมีผู้บริหารด้วยกันหลายส่วนหลายคนด้วยกัน คนแรกอย่างที่ท่านเห็นที่ผมเอ่ยนามก็คือพี่ก้องเป็นประธานบริษัท ก็จะมีพี่ตรงนะครับ หม่อมหลวงพ่อยศ พี่โจ้สมภพปั้นศรีนะครับ แล้วก็มีคุณโอมและพีพัฒน์และพีเผ่าพงศ์พี่เอศรีหศักดิ์ชัยทานะครับ บุคคลหลายท่านที่ผมเอ่ยนามวันนี้อาจจะไม่เจาะประวัติลึกๆให้กับท่าน แต่ละแต่ละท่านก็มีประสบการณ์หลายด้านมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำด้านตลาด การทำเกี่ยวกับตลาดขายตรงมาแล้วหลายเครือข่ายด้วยกัน แล้วก็ประสบผลสำเร็จในเครือข่ายอื่นมาแล้ว ปัจจุบันก็เข้ามาเป็นผู้บริหารให้กับเราครับ สินค้าบริษัทอินดีมกรุ๊ปวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับความงามเลยนะครับ ที่เปิดตลาดมาก่อน ก็จะมี day cream night cream ส่วนประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นตัวครีมของเรา เป็นตัวเครื่องสำอางที่เราออกเข้าไปนะครับ เป็นเกี่ยวกับความสวยความงามนี่แหละ องค์ประกอบสำคัญเลยก็คือเป็นน้ำแร่เย็น ซึ่งมาจากเทือกเขาสูงนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูรายการ Today Show เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ซึ่งในรายการก็จะคุยเรื่องราวของน้ำแร่เย็น ซึ่ง on air รายการทีวีไปแล้วนะครับ สินค้าด้วยกันมีก็หลายอย่างครับ มี day cream night cream มีมูสล้างหน้า แล้วก็มี hair glow เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ skincare เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาผมหล่น ผมร่วงนะครับ เป็นลักษณะให้ท่านเห็นรูปร่างหน้าตาสินค้าเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ มีกลุ่มของกาแฟ มีกลุ่มของอาหารเสริมต่างๆนะครับ ก็สินค้าเหล่านี้ก็จะมีเข้ามาสินค้าใหม่ๆก็จะเข้ามาเดือนละประมาณสอง สองอย่างเข้ามาสองรายการเข้ามาเรื่อยๆตลอดนะครับก็จะเพิ่มสินค้าเข้ามาตลอดอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีตัวโปรพักตีนซึ่งเป็นตัวขับสารพิษอีก นี่คือผลิตภัณฑ์ที่สมาชิกของเราได้ใช้สินค้าคือเป็นสมาชิกแล้วก็จะได้สินค้ากลับไปแล้วก็ต้องนำไปใช้นะครับก็จะเกิดผลแบบนี้ขึ้นมาก็คือก่อนใช้เป็นแบบนี้หลังใช้เป็นแบบนี้คือเรื่องราวของใบหน้าความสวยความงามไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยตึงรอยย่นรอยหลุมลึกอะไรพวกนี้ก็จะรู้ด้วยการใช้ด้วยตัวเองนะครับก็มีประสบการณ์จากผู้ใช้หลายคนด้วยกันซึ่งวันนี้หยิบยื่นมาใน ในบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นบุคคลที่เคยใช้มาแล้วนะครับ นี่กลุ่มของสกินแคร์นะครับ เรามาเริ่มต้นเรื่องราวของการสมัครสมาชิกหรือการเข้าร่วมทำธุรกิจกับเราเลยนะครับการเริ่มต้นธุรกิจบริษัท อี ดี เอ็ม Group วันนี้ก็จะมีค่าสมัครอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท นะครับสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จะได้สิ่งที่จะได้กลับไปแถมให้ก็เป็นกรมประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตเท่านั้นนะครับในวงเงิน หนึ่งแสน บาท แล้วก็จะได้คู่มือหนึ่งเล่มกลับไป ปัจจุบันถือว่าเป็นช่วงรุ่นแรกเป็นโปรโมชั่นให้ครับสามร้อยห้าสิบบาทวันนี้ยังไม่เก็บ ยังไม่เก็บวันนี้นะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้รุ่นแรกรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ได้ได้ค่าสมัครฟรีไปก่อนไม่เก็บแต่ก็จะได้กรมธรรม์อุบัติเหตุแถมให้นะครับ แต่ว่าทีนี้เวลาท่านเข้าเริ่มธุรกิจวันนี้ท่านก็ต้องเลือกในหน่วยธุรกิจว่าท่านจะเลือกหน่วยธุรกิจไหนนะครับการเลือกประเภทธุรกิจของเรามีด้วยกันสอง สองประเภทด้วยกันมีไซส์ L และไซส์ S ครับ ไซส์ L วันนี้จะมีคะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนและต้องซื้อสินค้าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไป ส่วนไซส์ S ก็มีคะแนนอยู่ที่ แปดร้อย คะแนนซื้อสินค้าประมาณ สองพัน บาทขึ้นไปหรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทณ ปัจจุบันที่ต่ำสุดนะครับ แตกต่างตรงที่ไซส์ L จะสามารถสร้างรายได้ได้สูงสุดวันละ สี่หมื่น บาทต่อวัน ส่วนไซส์ S ก็สามารถสร้างรายได้สูงสุดวันละ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวัน ซึ่งก็แล้วแต่ท่านว่าท่านสามารถที่จะเลือกประเภทธุรกิจของท่านได้ กรณีที่ท่านเป็นไซส์ S สามารถอัปเกรดเป็นไซส์ L ได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ท่าน อยากจะเป็นไซส์ L นะครับซึ่งอาจจะมีองค์ประกอบต่างๆที่ท่านอยากต้องการปรับในอนาคต เรื่องแรกเลยที่ต้องการปรับก็คือเรื่องราวของรายได้นั่นเองนะครับ เราไปดูเงื่อนไขต่อไปครับ กรณีที่เป็นรายได้ช่องทางที่หนึ่ง เรียกว่ารายได้ของการจ่ายด้วยระบบ แผนการตลาดเรียกว่าแผนตลาดแบบ binary นะครับการคำนวณคอมมิชชั่นจะจ่ายด้วยรูปแบบของ cycle cycle จ่ายยังไง cycle ก็เริ่มตั้งแต่ตัวเราครับแล้วเราก็มีทีมซ้ายและทีมซ้ายก็จะมีคะแนนขึ้นหาเราแบบนี้ แล้วเราก็จะมีทีมขวา ทีมขวาก็จะขึ้นคะแนนขึ้นหาเราแบบนี้ครับ เมื่อเรามีด้านซ้ายและด้านขวาเท่ากับ ซ้าย แปดร้อย ขวา แปดร้อย เท่ากับหนึ่ง cycle หนึ่ง cycle จะมีรายได้เท่ากับ สี่ร้อย บาทครับ แบบนี้นะครับ รายได้เก็บทุกวันคำนวณทุกวันทุกๆหลังเที่ยงคืน คำนวณทุกๆเจ็ดวันแล้วโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ท่านในวันศุกร์ แบบนี้นะครับ ไปดูเรื่องราวของแผนรายได้แบบ binary กันครับ ช่องทางที่หนึ่งคือการจ่ายเงินด้วยแผนการตลาดแบบ binary สมมุติวันนี้ผมมีตัวตุ๊กตาตัวการ์ตูนตัวสีเขียวก็คือไซส์ S นะครับ และตัวการ์ตูนสีแดงคือไซส์ L ซึ่งจะมีคะแนนแตกต่างกันตรงที่ แปดร้อย กับ แปดพัน วันนี้สมมุติว่าท่านเริ่มต้นการเป็นธุรกิจด้วย ไซส์ S ครับ วันที่หนึ่งท่านลงธุรกิจ แล้วท่านก็เริ่มศึกษาข้อมูลอะไรครบแล้ว หลังจากนั้นท่านทำการส่งต่อให้กับคนสองคน กรณีเป็นแผน binary สามารถแนะนำคนกี่คนก็ได้ แต่สามารถติดตัวได้เพียงแค่ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเท่านั้นครับ นอกจากนั้นต้องโยนลงข้างล่าง กรณีที่ท่านแนะนำเพื่อนท่านหรือส่งต่อให้เพื่อนกับท่านสองคนด้านซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน และเพื่อนท่านก็ลงธุรกิจเป็นไซส์ S เหมือนกับท่าน ไซส์ S จะมีคะแนนอยู่ที่ แปดร้อย คะแนน แปดร้อย คะแนนของเพื่อนท่านจะวิ่งเข้าด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้ครับ เมื่อถึงเที่ยงคืน แปดร้อย ด้านซ้ายและ แปดร้อย ด้านขวา คำนวณออกมาเท่ากับหนึ่ง cycle ท่านก็จะมีรายได้เท่ากับ สี่ร้อย บาทแบบนี้ครับ คำนวณรายได้เก็บไว้แล้วอีกเจ็ดวันก็คือวันศุกร์เงินจะโอนเข้าบัญชีให้กับท่านนะครับ เมื่อคำนวณเสร็จแล้วก็คะแนนก็ตัดไป วันต่อมาเพื่อนของท่านสองคนก็เริ่มส่งต่อให้กับเพื่อนเขาต่อเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สี่คนด้านล่างเราไม่รู้จักเลย เนื่องจากมาจากเพื่อนของเราสองคนที่เราแนะนำมาก่อนหน้านี้ คะแนนก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ปรากฏว่าคะแนนของเราในวันที่สองก็อาจจะมีคะแนนด้านซ้าย หนึ่งพันหกร้อย คะแนน และด้านขวา หนึ่งพันหกร้อย คะแนน คำนวณ cycle ก็ออกมาแบบนี้ครับ เราก็จะมีรายได้อยู่ที่สอง cycle เท่ากับ แปดร้อย บาท แบบนี้ครับ เก็บไว้ในระบบต่อ วันต่อมาเพื่อนสี่คนก็ส่งต่อให้คนละสองคน องค์กรท่านเริ่มขยายลงไปข้างล่างลึกขึ้น ก็จะทำให้ท่านสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ ด้านล่างลงมาด้านสุดท้ายก็จะมีจำนวนคนทั้งหมด แปด คน สังเกตดูจะมีตัวตัวตุ๊กตาตัวสีแดงเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือแทนค่าที่เป็นคนปิดไซส์ L นั่นเอง เป็นคนที่เลือกประเภทไซส์ L นั่นเอง ไซส์ L จะมีคะแนนอยู่ที่ แปดพัน คะแนนครับ คะแนนก็จะดันขึ้นหาท่านแบบนี้เลย ปรากฏว่าคะแนนจะดันขึ้นตามสายงานแบบนี้ทำให้ท่านมีรายได้อยู่ที่มีคะแนนอยู่ที่ด้านซ้าย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คะแนน และด้านขวา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คะแนน คำนวณ cycle ออกมาตามนี้เลยครับ เพื่อนๆของท่านที่แนะนำมาก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มมีรายได้เกิดขึ้นตามระบบนะครับ ส่วนตัวเราจริงๆคำนวณเที่ยงคืนนี้จะมีรายได้จริงๆ ยี่สิบสอง cycle เท่ากับ แปดพันแปดร้อย บาท แต่เนื่องจากว่าท่านลงธุรกิจประเภทไซส์ S ครับ ข้อกำหนดก็คือจะสามารถมีรายได้สูงสุดวันละ สิบสาม cycle ต่อวัน หรือวันละไม่เกิน ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้นครับ เพราะเนื่องจากท่านเป็นนักธุรกิจไซส์ S รายได้ที่เกินก็จะไม่ได้ ก็คือได้มากสุดก็คือ ห้าพันสองร้อย บาทต่อวันเท่านั้นเอง กรณีแบบนี้ทำยังไงดี วันที่มันเกินก็ต้องยอมให้ตัดไปครับ ก็คือได้แค่ ห้าพันสองร้อย แต่วันต่อมาท่านเชื่อว่าท่านเองก็ควบคุมรายได้ไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่าใต้ล่างองค์กรท่านเริ่มเยอะขึ้น คะแนนก็จะทวีคูณมหาศาลนะครับ ขึ้นมาหาตัวท่าน ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดรีบปรับตัวเองเป็นไซส์ L ซะครับ โดยการกลับไปซื้อสินค้าอีกครั้งหนึ่งให้เป็นไซส์ L แล้วท่านก็สามารถมีรายได้สูงสุดวันละไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อวัน หรือวันละ หนึ่งร้อย cycle แบบนี้ง่ายๆนะครับ เมื่อคะแนนคำนวณเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือคะแนนประเภทนี้ก็คือเหลือคะแนนขาแข็งของเพื่อนนั่นอยู่ ส่วนของเรามันล้านตลอดก็จะไม่มีคะแนนทิ้งไว้ให้นะครับ คะแนนขาแข็งก็ยังเก็บไว้ให้เพื่อรออีกฝั่งหนึ่งมาตบกินในวันข้างหน้า เป็นลักษณะนี้ binary ของบริษัท อินดีมกรุ๊ปท่านสามารถแนะนำคนกี่คนก็ได้ แต่ท่านสามารถนำไปใส่ข้างซ้ายข้างขวาของใต้ล่างปรีเมของท่านได้เลย ช่องทางที่หนึ่งเรียบร้อยผ่านไปนะครับ มาดูรายได้ข้อต่อไปกัน รายได้ข้อต่อไปเรียกว่ารายได้ของ All Sale การสปอนเซอร์ครับ หรือพูดง่ายๆ All Sale ของคนที่สมัครใหม่ทั้งหมดภายในเดือนนั้น นับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดของแต่ละเดือนไป ว่าเดือนนี้มีคนมาสมัครใหม่เท่าไหร่ กรณีที่มีคนมาสมัครใหม่เท่าไหร่ บริษัทจะกักไว้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือจากยอดซื้อสินค้าครั้งแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแบ่งให้กับคนที่ทำคุณสมบัติ ครบ แล้วก็จะแบ่งเท่าๆกัน คนที่ได้คุณสมบัติครบก็คือคนที่เป็นไซส์ L ครับ ใครก็ตามที่เป็นไซส์ L แล้วแนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน ท่านจะแนะนำไซส์ S ก็ได้ไซส์ L ก็ได้ แต่ขออย่างน้อยเดือนละสองคน มีซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคนแค่นี้เองครับ ท่านก็จะได้รับ All Sale ทุกๆเดือนนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนต่อไปอยากได้ All Sale อีก ก็แนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน คือเริ่มต้นใหม่ตลอดนะครับ กรณีหากเดือนไหนที่ท่านทำคุณสมบัติไม่ครบ ก็ไม่ได้รับ All Sale คุณสมบัติที่ทำไม่ครบก็คือไซส์ L นี่เป็นอยู่แล้วไม่ตัดทิ้ง คุณสมบัติที่จะทำให้ครบก็คือการแนะนำคนนี่แหละครับดังนั้นสมมุติเดือนนี้เดือนตุลาคม ท่านแนะนำมาได้ สี่ คน ห้า คนก็แล้วแต่ไม่รวมเดือนหน้านะครับ พฤศจิกายนต้องแนะนำมาซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ ก็จะได้รับ All Sale สำหรับ All Sale มาแบ่งกันเท่าๆกัน ซึ่ง มันก็จะมีรายได้ข้อนี้ไม่เท่ากันทุกๆเดือนไปนะครับ รายได้ข้อนี้ง่ายๆแค่นี้เอง ส่วนรายได้ข้อต่อไปเป็นของไซส์ S ครับไซส์ S ก็มี All Sale ให้เหมือนกันเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับแต่เป็นยอดจากการจาก All Sale ทั้งหมดคือ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับไซส์ S แนะนำอย่างน้อยซ้ายสองคนขวาสองคนแนะนำไซส์ L ก็ได้ไซส์ S ก็ได้แล้วแต่ท่าน ก็คือทุกๆเดือนถ้าอยากได้ All Sale สองเปอร์เซ็นต์ ต้องแนะนำอย่างน้อยซ้ายสองคนขวาสองคนท่านก็จะรับ All Sale สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับนี่คือไซส์ S ครับ มาดูข้อต่อไปกันครับ รายได้ต่อไปเรียกว่าจุดเด่นของแผนการตลาดเลยที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือการซื้อซ้ำหรือการรักษายอดนั่นเองครับ เงื่อนไขการรักษายอดของบริษัทนี้มีด้วยกันสาม step ไม่ว่าท่านจะเป็นไซส์ S หรือไซส์ L ก็ตาม เมื่อถึงกำหนดการรักษายอด การรักษายอดของบริษัท อินดีมกรุ๊ปเว้นช่วงว่างการรักษายอดให้ฟรีสองเดือนยกตัวอย่างเช่น กรณีที่ท่านสมัครเดือนตุลานี้ ท่านก็ไม่ต้องรักษายอดเดือนตุลานะครับแล้วท่านก็ไม่ต้องรักษายอดเดือนพฤศจิกายนท่านไปเริ่มรักษายอดเดือนธันวาคมนู่นเลยนะครับเว้นวรรคให้ท่านสองเดือนเต็มๆท่านสามารถมีรายได้เต็มที่ของรายได้ที่จะเกิดขึ้นพอถึงเดือนธันวาท่านต้องเริ่มรักษายอดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับแล้วท่านก็สามารถที่จะ เป็นรายได้ปกติเกิดขึ้นดังนั้นเมื่อถึงเวลากำหนดการรักษายอดหรือการซื้อซ้ำก็จะมีให้ท่านเลือกด้วยกันสาม step step ที่หนึ่งก็คือ หนึ่งพัน บาท step ที่สอง สามพัน บาท step ที่สาม ห้าพัน บาทมาดูนะครับกรณีที่ท่านเป็นไซส์ S หรือไซส์ L เลือกได้เต็มที่เลยครับว่าท่านจะรักษายอดเท่าไหร่ กรณีที่ท่านเลือกรักษายอดที่ หนึ่งพัน บาทท่านก็ได้สินค้ากลับไปใช้แน่นอนครับสิ่งที่ท่านได้ก็คือ ท่านจะมีรายได้ของจำนวนคนที่อยู่ใต้ล่างปรีมิตของท่านซ้ายและขวาของท่านนั่นแหละครับลงไปหมดเลยยี่สิบชั้น ยี่สิบชั้นลึกของท่านแบบ roll up ท่านจะมีรายได้ของคนข้างล่างท่าน ไม่เกินยี่สิบชั้นนะครับได้คนละยี่สิบบาทจำนวนยี่สิบชั้นก็คือชั้นแรกก็คือสองคนสี่คนแปดคนสิบหกคนสามสิบสองลงไปจนถึงยี่สิบชั้นถ้าจำนวนเต็มทั้งหมดจะตกประมาณอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะได้รายได้คนละยี่สิบบาทของคนที่อยู่ใต้ล่างท่านไม่ว่าเขาจะมาจากไหนก็ตามมาจากการแนะนำของท่านหรือไม่มาจากการแนะนำท่านท่านก็ได้คนละยี่สิบบาท แต่ถ้าเกิดกรณีที่ท่านเปลี่ยนใจมาเรียกรักษายอดที่ สามพัน บาทท่านก็จะมีรายได้ยี่สิบชั้นแบบ roll up เหมือนเดิม แต่กรณีที่คนใต้ล่างของท่านเลือกรักษายอดที่ หนึ่งพัน บาทท่านจะมีรายได้ของคนคนนี้คือสี่สิบบาทครับ แต่ถ้าเขารักษายอดอยู่ที่ สามพัน กับ ห้าพัน ท่านจะมีรายได้ของคนที่รักษา สามพัน กับ ห้าพัน คือหกสิบบาท กรณีที่ท่านเลือกรักษาที่ ห้าพัน บาท ก็จะได้ ยี่สิบ ชั้นแบบ roll up เหมือนเดิม กรณีที่คนข้างล่างท่านเลือกรักษายอดที่ หนึ่งพัน บาท ท่านจะมีรายได้อยู่ที่ สี่สิบ บาทครับ แต่ถ้าเขาเลือกรักษายอดที่ สามพัน กับ ห้าพัน ท่านจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แบบนี้เลย กรณีที่เป็นลักษณะแบบนี้ สมมติว่าวันหนึ่งที่เรามีใต้ล่างองค์กรสัก หนึ่งพัน คน หนึ่งพัน คนนี้อาจจะอยู่ด้านซ้ายด้านเดียวด้านขวาไม่มี แน่นอนครับ ถ้ากรณีที่มันมีด้านซ้ายด้านเดียวด้านขวาไม่มีรายได้ของไซเคิลจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่รายได้ข้อนี้จะเกิดขึ้นอยู่กับท่าน หมายความว่า หนึ่งพัน คนอยู่ด้านซ้ายด้านเดียว ผมเชื่อว่าท่านคงเลือกรักษายอดที่ ห้าพัน บาท ท่านได้สินค้ามีคุณภาพกลับไปใช้ แล้ว หนึ่งพัน คนนี้ท่านจะมีรายได้ตามปกติก็คือ หนึ่งพัน คนคูณ หนึ่งร้อย บาท พอท่านเลือกรักษายอดที่ ห้าพัน ท่านจะมีรายได้ก็คือเดือนละ หนึ่งแสน บาท เป็นแบบนี้ครับ ทีนี้มีข้อกรณีถามว่า และกรณีที่เกิดคนไม่รักษายอดเราจะได้รายได้ไหม ไม่ได้ครับ แต่มันมีเงื่อนไขเรื่องราวของแผนรายได้ข้อ สอง ข้อด้วยกัน ที่จะทำให้คนที่ทำธุรกิจกับ อีดีม Group ไม่กล้าไม่รักษายอด เรามาดูกันครับ รายได้ข้อนี้ก็คือรายได้ของ All Sale ของการซื้อสินค้าซ้ำแต่ละเดือนของแต่ละคนที่เป็นสมาชิกของ อินดีม Group นะครับ รายได้ข้อนี้มีเงื่อนไขว่าเป็น All Sale ห้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นสองงวด งวดละ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขก็คือท่านต้องทำการรักษายอดท่านต่ำ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ แล้วทำการช่วงซื้อเวลาก็คือ ท่านซื้อสินค้าซ้ำหรือการรักษายอดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ท่านไปลุ้นโชควันที่ สิบหก ครับ ถ้าท่านซื้อสินค้ารักษายอดหรือสินค้าซ้ำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ท่านก็ไปลุ้นโชคของวันที่หนึ่งถัดไป นั่นก็คือวันที่หวยออกนั่นเอง เลขท้ายรางวัลสามตัวเลขท้ายวันที่หนึ่ง มันไปตรงกับ เลขสมาชิกของท่านเข้า ยกตัวอย่างอย่างตัวอย่าง รหัสสมาชิกท่านจะเป็นอะไรก็ตามครับ แต่ขอให้เลขสามตัวท้ายท่านไปตรงกับรางวัลที่หนึ่งเข้า ท่านก็จะมีโอกาสในการรับ All Sale ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ ซึ่งก็จะนำไปแบ่งให้กับคนที่ถูกเหมือนกัน แต่กรณีคนที่ถูกแล้วไม่ทำการซื้อสินค้าซ้ำก็ไม่ได้นะครับ ถือว่าไม่ได้ครบองค์ประกอบ ดังนั้นข้อนี้อยู่ที่ดวง ใครก็ตามที่ทำการซื้อซ้ำก็มีสิทธิ์ลุ้นโชคข้อนี้ครับ ไปดูข้อต่อไปกัน รายได้ข้อต่อไปเป็นรายได้ของการเป็น All Sale สามเปอร์เซ็นต์ ครับ จากการสุ่มแจกรางวัล เป็นการสุ่มแจกรางวัลนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งมาว่าวันนี้ใครก็ตามรักษา หนึ่งพัน บาท สามพัน บาท ห้าพัน บาท ซึ่งก็จะมีค่าดัชนีแบบไม่เต็มไม่แบบแปรผันทุกๆเดือนไปนะครับ พูดง่ายๆ คือการจับรางวัลแจกนี่เอง ใครรักษา หนึ่งพัน บาท สามพัน บาท ห้าพัน บาท ก็จะแบ่งสุ่มแจกรางวัลให้ ไอตัวเลข หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีการผันแปรแต่ละเดือนไปไม่เหมือนกัน พูดง่ายๆคือสุ่มแจกรางวัล สมมติเดือนนี้มีคนรักษายอดทั้งหมด หนึ่งหมื่น คน ซึ่งอาจทางบริษัทอาจจะสุ่มแจกรางวัลให้ สามพัน คนประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นการสุ่มแจกรางวัล เงื่อนไขก็คือทำการรักษายอดเท่านั้นเองนะครับ นี่คือตำแหน่งเกียรติยศต่างๆที่ทางบริษัท มีกำหนดการขึ้นตำแหน่งครับ เป็นการสะสมรายได้ตั้งแต่เริ่มต้นการสมัครมาเลยครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จาก cycle ได้เต็มที่เลย cycle หรือรายได้ของการขยายองค์กรนับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนี้ท่านสามารถสะสมรายได้ได้ สามหมื่น บาท นับตั้งแต่สมัครจนถึงปัจจุบัน ท่านขึ้นตำแหน่ง วี ไอ พี ครับ หนึ่งแสน บาท Manager สามแสน บาท Director ห้าแสน บาทขึ้นไป Executive นะครับ แล้ว แปดแสน บาทคือ Executive Director หนึ่งล้านบาทมนุษย์เงินล้านนะครับ แล้วก็หนึ่งล้านห้าแสนก็คือ Managing Director ลงขึ้นไปเรื่อยตามนี้ก็คือสะสมรายได้ของเรานี่เอง ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเวลาเราขึ้นตำแหน่งแล้วเราจะได้อะไรไหมครับ มันจะเริ่มได้ตั้งแต่ตำแหน่งมนุษย์เงินล้านนู่นไปครับ ตำแหน่งมนุษย์เงินล้านจะได้ all sale อีกข้อหนึ่งมาแบ่งกัน ตำแหน่งมนุษย์เงินล้านคือได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้า ตามตำแหน่งสูงสุดไปนะครับ เงื่อนไขคือ สะสมเป็นเป็นตัวเองขึ้นสามารถมีเป็นมนุษย์เงินล้านได้คือมีรายได้ตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไป แล้วมีเงื่อนไขต่อก็คือ สร้างทีมซ้ายของท่านหนึ่งคนคือคนที่ท่านแนะนำตรงมาให้เป็นตำแหน่ง manager ตำแหน่ง manager ก็คือ ต้องให้คนด้านซ้ายที่ท่านแนะนำมาเนี่ยมีรายได้ หนึ่งแสน บาทนั่นเองครับ แล้วก็ทีมขวามีรายได้ หนึ่งแสน บาท และเขาจะขึ้นตำแหน่ง manager กับท่าน เท่านี้เองท่านก็ได้รับ all sale แบบนี้โดยอาจจะ รายได้ข้อนี้อาจจะเยอะครับ เพราะมันไม่มีส่วนแบ่งให้กับใครเยอะประมาณนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวของแผนการตลาด แล้วทีนี้บริษัทเองก็ยังมีเรื่องราวของโปรโมชั่นพิเศษเลย นั่นก็คือทริปท่องเที่ยวต่างๆ การแจกรางวัล การนู่นนั่นนี่มีเยอะแยะมากมาย การท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีการมอบรางวัลอะไรเยอะแยะที่ทางบริษัทได้ประกาศทางหน้า หน้าแอดมินให้นะครับ อย่างช่วงตัวอย่างปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องราวของการโปรโมชั่นท่องเที่ยว สาม ประเทศด้วยกัน เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ หนึ่ง cycle เท่ากับ หนึ่ง คะแนน การที่ท่านอยากจะไปเที่ยวที่ฮ่องกง ท่านต้องสะสมรายได้ให้ท่านให้ครบ หนึ่งร้อยสามสิบ cycle ก็เทียบเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนเท่านั้นเองครับ ก็สามารถที่จะได้ไปเที่ยวฮ่องกงแบบฟรีๆได้เลยนะครับ แล้วก็มันดีฟ สามร้อยเจ็ดสิบ คะแนน หรือ สามร้อยเจ็ดสิบ cycle นั่นเอง แต่กรณีมันดีฟนี้ต้องเป็นไซส์ L เท่านั้นนะครับ อิตาลี เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน หรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ cycle จะต้องเป็นไซส์ L เท่านั้นเหมือนกัน นี่คือเรื่องราวของโปรโมชั่นที่บริษัทสนับสนุนให้กับท่าน เพื่อท่านจะได้ทำคุณสมบัติให้ครบ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งรายได้ และได้ทั้งการไปเที่ยวฟรีๆแบบนี้ง่ายๆเลยครับ เรื่องราวของสื่อที่บริษัทนำเสนอให้ก็จะเป็นเรื่องราวของการสนับสนุนเพื่อให้วันนี้คนไทย ในประเทศไทยอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของอินดีมกรุ๊ปทางหน้า หนังสือพิมพ์ก็มีทางรายการทีวีก็มีอย่างล่าสุดนะครับรายการ Today Show ซึ่งเราก็ได้มีผู้บริหารของเราสองท่านนะครับไปเป็นเกียรติรับเชิญของรายการนี้เพื่อจะพูดเรื่องราวของน้ำแร่แล้วก็ตัวสินค้าของบริษัทนั่นเองแต่นั้น โครงสร้างของบริษัทอินดีมกรุ๊ปวันนี้ต้องบอกว่าใครก็ตามที่ยังคิดหนักอยู่ต้องบอกว่าบริษัทนี้กระแสจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับเพราะเริ่มออกรายการทีวีแล้วนะครับแล้วคนที่ได้ยินคำว่าอินดีมกรุ๊ปแต่เขายังขาดแคลนเรื่องราวของข้อมูลเขาก็อาจจะได้ข้อมูลจากท่านและก็มาร่วมทีมงานกับท่านแต่นั้นก็เลยบอกว่าอินดีมกรุ๊ปทำงานง่ายแน่นอนนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นรายการเพชรรามาซึ่งจะออกต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับรายการนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการเจาะเรื่องราวของอินดีมโดยเฉพาะเลย ซึ่งรายการนี้จะทำให้คนทั่วประเทศรู้จัก อินดีมมากขึ้น นี่คือบริษัทสนับสนุนเรื่องราวของสื่อเพื่อให้สมาชิกของเราทำงานมากขึ้นครับ เรื่องราวที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องราวเงื่อนไขแผนรายได้ นะครับทำให้ท่านสามารถตัดสินใจได้ว่าท่านจะเริ่มวางแผนยังไงแล้วเราก็เชื่อว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีสีขาวสะอาดถูกต้องตามกฎหมายสินค้าคุณภาพดีเรื่องราวของการชำระค่าสมัครสามารถชำระผ่าน หลายช่องทางด้วยกันมีสี่ช่องทางนะครับคือโอนเงินเข้าไปที่บริษัทการจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลบิ๊กซีโลตัสหรือเซเว่นอีเลฟเว่นหรือหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารต่างๆนะครับเป็นการจ่ายแบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็การจ่ายด้วยบัตรเครดิตการจ่ายด้วยอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งระบบเราสมบูรณ์แบบที่สุดครับก็หวังว่าการที่ท่านรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นยันจบ ติดสายติดปัญหาเรื่องราวหรืออยากจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามผู้ที่ส่งคลิปนี้ได้นะครับหรือสอบถามตามที่ผมระบุไว้เป็น ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่มุมด้านขวาอยู่สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยและหวังว่าโอกาสนี้จะทำให้ท่านพลิกชีวิตปลดหนี้ปลดสินและสามารถสร้างรายได้ให้มันมากกว่าค่าใช้จ่ายของท่านได้นะครับผมโอสุมิตรปุญชัยยินดีมากนะครับหวังว่าการรับฟังเรื่องราวรายละเอียดเกี่ยวกับแผนรายได้นี้จะทำให้ท่านสามารถสำเร็จกับธุรกิจนี้ไปด้วยกันสวัสดีครับ